ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับเป็นด้านหน้า แล้วก็จะมี พื้นที่นะครับพื้นที่ ออฟฟิศนะฮะพื้นที่ออฟฟิศ นะครับแล้วก็มี ศาลพระภูมินะฮะ ก็มีพื้นที่ออฟฟิศมีพื้นที่โกดังนะครับ แล้วก็มีออฟฟิศชั่วคราวนะฮะ สภาพก็ยากขึ้นแล้วนะครับสภาพ ก็ถือว่า ยากขึ้นแล้วนะฮะ นะเมื่อกี้นี่เราไป สวนหลังบ้านนะครับไปสวนหลังบ้านนะครับก็ รกนิดนึงนะอาจจะรกนิดนึง แต่ด้านหน้านี้เท่าที่ดูก็ ต่อยอดอะไรได้เยอะนะครับด้านหน้า นะ ต่อยอดอะไรได้เยอะอยู่นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้า ถือว่า location ตรงนี้ก็โอเคนะครับ ก็สามารถที่จะ develop โปรเจกต์ได้นะฮะ